สตรอเบอรี่แช่แข็งแพ็คละ สี่สิบห้า บาท เดี๋ยวจะพาไปทำสตรอเบอรี่นมสดกัน ได้สตรอเบอรี่แล้วก็มาเอานม เอาอันนี้ วันนี้จอดใกล้อย่างถึงที่สุด เรามาต่อกันที่ร้านเบเกอรี่ตรงลานปูน อันนี้เท่าไหร่คะ สี่สิบสอง โอเค แก้วแคปซูล สิบสอง ออนซ์ สี่สิบสอง บาท เอาอันนี้ด้วยไหม ท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ เอาไปแต่งแก้ว ครบยัง เหลือน้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลถุงหนึ่ง ไปทางไหนอะ เจอแล้ว น้ำตาลทราย ครบแล้ว
สตรอเบอร์รี่ต้องรอละลายนะ
ไม่ เดี๋ยวเราเอาไปต้มเลย ซอสสตรอเบอรี่แบบง่ายๆก็จะใช้แค่สตรอเบอรี่แช่แข็งกับน้ำตาลค่ะ เราใช้เท่าไหร่ดี ห้าร้อยกรัม สตรอเบอรี่เท่าไหร่ น้ำตาลครึ่งหนึ่ง นี้สตรอเบอรี่ห้าร้อย น้ำตาลสองร้อยห้าสิบค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดทำง่ายก็คือเราให้สตรอเบอรี่ละลายก่อนนะคะ ก็จะเคี่ยวง่าย แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาก็เอาไปตั้งไฟอ่อนๆได้เลย คนให้มันคลายร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักซอสใส่แก้วกันค่ะ หัวมันไม่แหลมเนาะ ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ แม่คนๆนะมันจะเป็นสีชมพู
โอเค
คนๆเยอะๆสตรอเบอรี่จะได้รวมกับนม
รวมกันแล้วเข้ากันแล้ว อร่อย หอม
หยิบเลยครับ